อาจารย์สามารถไหมสะดวกไหมว่าเปลี่ยนจากวันที่6เป็นวันนี้เลยแต่คุณจันเจ้าของเพจจะมา
เช็ค
เป็นวันนี้เลยก็ได้
สัมภาษณ์ใช่
ได้ไหมคะอาจารย์จะ
นะครับ
ได้ครับ
ได้วันที่6จะได้ไม่ต้องกวนอาจารย์
ไม่เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือถ้าสัมภาษณ์เสร็จเร็วก็จะไปโพสต์เร็วจะได้ช่วยกัน
ได้
วันนี้ครับ
ชมพูดตรงนี้เลยค่ะ
เนาะจะได้สร้าง
อันนี้ ลูกเพจน่าจะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีลูกเพจนะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดมหาธาตุ
ประเด็นคือข้อมูลมันไม่แน่นถ้ามันไม่แน่นแล้วมันจะเล่าอะไร
ยุวราชรังสฤษดิ์นะครับ ให้ลูกเพจ
แล้วมันออกสื่อ
เข้ามาแล้วช่วยกันเช็คภาพเช็คเสียงให้ผมนิดนึงนะครับ
เรียกว่า เนี่ย
ตอนนี้เรามา
แล้ว ในเพจอีจันด้วยนะ
พาทุกท่านนะครับมา
ถ้าคุณไม่ทำกันบ้านคุณเอาเร็วเนี่ยอันตราย แล้วตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไลฟ์สด
เดินชมวัดมหาธาตุ
ใช่ไหมโซเชียลมันน่ากลัวใช่ไหม
นะฮะเราอยู่ใน
คุณเอกยังไม่เคยเจอทัวร์นี่
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษดิ์ในมุมที่ทุกคนไม่ค่อยจะได้มีใครมีโอกาสเข้ามาเห็นกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่ค่อนข้าง exclusive โดยมี
ใช่ใช่
ทาง
มันต้องเอาข้อมูลก่อนนะทำกันบ้านคือวันนี้มาตั้งใจมาทำกันบ้านก่อน
ที่พระ หลวงพ่อท่านชื่ออะไรครับ
จะได้ตอบวันที่6แต่ถ้าวันนี้รู้แล้วก็ตอบได้เลย
แต่ถ้าเดี๋ยววันนี้ได้ก็เดี๋ยว
โอเค
ไปกันจะเอาเป็น
ได้
topic แต่ว่า
นี่นะครับ
ตัดต่อใช่ไหม
ใช่ตัดต่อ
โอเค ตัดต่อยังพอรอดหน่อยสดๆเนี่ยเดี๋ยวเกิดพูดผิดเนี่ยเรื่องใหญ่โตเลย
โอเคถ้าส่วนนี้ พศ ผิดก็แย้งเลย
พระอาจารย์ครับ
ทัวร์ลงเลย
สวัสดีครับขออนุญาตพระอาจารย์ตรงนี้เป็นมุมของอะไรครับพระอาจารย์
เราจัดไว้สำหรับเก็บเป็นของเก่าอะแต่
ซึ่งเป็นของที่
ที่เราก็มีทะเบียนอยู่นะเป็นมีทะเบียนลงทะเบียนไว้ สำหรับ อย่างนี้ก็เป็นตาลปัตรที่เก่าที่สุดในประเทศไทยแหละ
โอ้ยมองยาก
เป็นพระบรมราชาภิเษกรัชกาลที่5
โอ้ สวยมากเลยนะครับนี่นะให้ดู
ต่อมาอันนี้รัชกาลที่6รัชกาลที่7
แสงมันสะท้อนนิดนึงแต่ว่าเรา เปิดตัวได้ไหม
ไม่ได้
เปิดไม่ได้
ไม่ได้เอาแจก
ของสำคัญ
อันนี้ก็เป็น
นี่คือหายากเป็นของที่
ก็มี
แล้วปกติตรงโซนนี้ให้คนเข้ามาดูได้ปกติไหมครับท่าน
ได้ก็ให้เขาดูได้
ได้ใช่ไหม เดี๋ยว
นี่ก็ฝาบาทให้เราก็ เป็นฝาบาทที่งดงาม อยู่ในงานบรมราชาภิเษกเหมือนกัน เรียกฝาบาทอัยราพรส
ฝาบาทอัยราพรส
เป็นรูปช้าง ยุคนั้นที่เวลาเงินพดดวงเรียกเงินอัยราพรส
ครับ ครับแล้ว ในวันที่เรามีจัดงานสมโภชกันเนี่ยตรงเนี้ย ก็ให้คนเข้ามาดูได้ใช่ไหมครับท่าน
คือ เห็นคนที่ทำก็จะปิด ไม่ให้เข้า
อ๋อแต่ว่าหลังจากนั้นได้
แต่ก็จะเอาเฉพาะโต๊ะที่เตรียมไว้เนี่ย
ครับ
โต๊ะโขกไปแสดงโต๊ะโขก
โต๊ะอะไรครับ พระอาจารย์พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
3 ตัว นี่ก็เตรียมการที่จะ เอาโต๊ะ3ตัวเนี่ยไป3ชุด นี่แล้วโต๊ะโขก ชุดหนึ่งชุดที่2และชุดที่3นี่ก็เตรียมการเพื่อจะทำ
นี่ครับ
ปรับให้มันได้สวยงาม
เพื่อที่จะเอาไปแสดงในวันงาน
ในงาน เพราะเป็นเขาเรียกโต๊ะโขก
โต๊ะอะไรนะครับ
โต๊ะ แต่เขาเรียกโต๊ะโขก
โต๊ะโขก
โขก
โขก
โขกนี่แหละ เป็น
มันหมายความอย่างไรใช้ทำอะไรครับ พระอาจารย์
ชื่อก็อย่างนั้นนะ <laughs> เป็นชื่อก็แต่ว่าก็แสด
อ๋อ
งว่า แต่ละ ใครมีอะไรมาประกวดรายการกันในรายการที่5รายการที่4
โหนี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่4เลยครับ
รายการที่ 3 ใช่เพราะว่าราชวงศ์เชง ราชวงศ์เชงก็ตกประมาณรายการที่ อันนี้ไม่ได้เขียนรถราชวงศ์เชง ไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็น
ไม่เห็นสมั
สมัยราชวงศ์เชงก็ตก
ยราชวงศ์ชิง
เชงก็ประมาณรัชกาลที่5ที่4นี่
โอ้โห เก่ามากเลยนะครับ
ก็ไม่มากมั้งเพราะว่าแค่ ไม่มากนะวันนี้ เพราะว่าก็แค่รัชกาลที่5
ก็หลัก
ถ้าเก่าแต่เพราะว่าช่วงนั้นมัน คือการคมนาคมและการติดต่อกันมันไปแต่ช่วงรัชกาลที่3ได้เยอะ
ครับ
3 4 5
อันนี้ก็จะเตรียมเอาออกไปแสดงไหมหรือว่าอยู่ในนี้
อย่าง อันโน้นที่
เฉพาะอันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
จะ ใช่
โอเคครับพระอาจารย์เดี๋ยวพระอาจารย์
แต่
ตรงนี้เป็นตู้อะไรครับพระอาจารย์
ตู้พระธรรมตู้เก็บต้องเก็บ พระธรรมเก็บ คัมภีร์เวลาน คือที่ว่าเก็บเวลาเพราะว่าความลึกของเขาเนี่ย
ครับ
จะเท่ากับ
เท่ากับ
เวลา
อ๋อ ก็คือสร้างมาเพื่อ
เพื่อใช้เราเก็บเวลาโดยเฉพาะ
ใช้
เก็บคัมภีร์โดยเฉพาะ อันนี้ก็เป็นคัมภีร์ที่
โอ้
ผุละ ผุนี่ก็เอาไปทำพระ <laughs> ที่แจก อันนี้แจกตอนนี้
เป็นร้อยปีไหมครับอันนี้
อันนี้ก็ร้อยขึ้นหมดเพราะว่าตั้งแต่รายการ
ร้อย
ที่3ที่1ขึ้นมาแหละ
โอ้โห
นี่มอดมันก็ไปนิพพานมาแล้ว
ครับ
กิน <laughs> มันอยากไปนิพพาน เราก็เลยเอาพวกเนี้ย
ครับ
ทิ้งก็จะได้ก็มันปลดทำพระ
อืม
แจกอยู่ที่หน้าหลวงพ่อหินนั่นแหละ
วันงานก็มีแจกด้วย
ตอนนี้ก็แจกทุกวันแจกทุกวันแจกเรื่อยๆ
หรือว่าตอนนี้ก็แจกอยู่อืม ครับ
เพราะว่าต้องการให้คนรู้จักหลวงพ่อหิน เพราะว่าต้องที่นี่ก่อนต้องการแค่นั้น
ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันหมดเลยไหมครับตู้
เหมือนกันหมดเป็นตู้นี้ น่าจะเป็นยุครัชกาลที่3
โห
เพราะว่าท่านโปรดรายละเอียดของ ให้มีรายละเอียดมาก
คือตรงนี้อยู่ในโบสถ์
อยู่ในวิหารเป็นวิหาร
วิหาร
ที่เกี่ยวนี้เป็นกระจกเตียบที่ หาไม่ได้ละ ทุกอย่าง
อันไหนครับอันนี้
ก็หาไม่ได้หมด เพราะว่ากระจกเตียบนี้ไม่มีใครทำอีกแล้ว กระจกที่บางๆแล้วมันไม่ใช่กระจกสมัยใหม่ใส่ประหลอด
อ๋อ ครับอือฮึ
คือเนื้อกระจกเป็นสีนี้ไปเลย
อืม
ที่ทุกวันนี้เราเห็นมันใช้ประหลอดฉาบ
อ๋อ
สะท้อนแสง
ครับ
อันนี้ที่สวย นารายณ์ทรงสุบรรณ
หุยลายยังเห็นชัดอยู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ไหมสวยมาก
ทั้งที่อยู่มาเนี่ยก็น่าจะ100-200 ปีได้แล้วมั้ง
เป็น 200 ปีขึ้น ก็ดูอันนี้พังหมดแล้ว แต่ก็ไอ้ที่สวยอยู่ข้างๆเนี่ยตู้พระธรรมทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ที่สวยอยู่ข้างๆเพราะข้างหน้าเนี่ย <laughs> ข้างๆมีใครไปต่อแตะต้อง
อ๋อแต่มัน มองไม่เห็นมันมองเข้าไปไม่ได้แต่มันสวยกว่าใช่ไหมครับ
แต่มันสวย ไงเพราะมันสวยมันไม่ชำรุด
นี่ตัวนี้เราน่าจะมองเห็นด้านข้าง
ตัวนี้ก็เป็นพระตชาดก
โอ้
เขียนพระตชาดก หรือพระเวสสันดร
เป็นเรื่องราว
เป็นเรื่อง อันนี้ อะไร พระเจ้าสิบชาตินะเขาจะเขียน
โอ้ นี่ถือว่าที่วัดเก็บไว้อย่างดีมากเลยนะครับ
ไม่ดีแล้วเพราะถ้าดีมันต้องมาชำรุด
โอ้โห อาจารย์ช็อต
แต่ดีไม่ชำรุดหรอก
feel ซะแล้ว ครับ ตู้นี้คือตู้อะไรครับอาจารย์เดี๋ยวให้พระอาจารย์เดินนำเดินชมดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ก็เหมือนกัน ก็ นี่ก็ตู้ทำเหมือนกันแต่ขนาดเล็กหน่อย
ก็คือเก็บของมีเทียนมีธูปอะไรข้างในเนาะ
เก็บของ ในข้างในนี่ก็เป็นพระอันนี้รู้สึกจะ คนก็ว่าเป็นงา เอาไปตรวจสอบแล้วมีแต่ลิงนั้นเป็นงา อย่างอื่นก็เป็นหินเหมือนหินขาว
ลิงเนี่ยนะครับลิงตัวนี้
เป็นงาใช่ไหม
เป็นงา โอ้
นี่เกวียนฝาบาทของ เจ้าพระยายมราชปั้นสุขุม ปั้นหม้อ
ครับ โอ้ปัดหม้อ
อันนี้ก็ของรัชกาลที่6ของตู้
สองตู้นี้เป็นของรัชกาลที่6หมดเลย
นะ <coughs> ดูจากตรา วชิราวุธใช่ไหม น่าจะใช่นะ
โอ้
แต่นี้ก็เป็นนี่เป็น
คือตรง
เจ้าจอมบรรดาเปี่ยม เจ้าจอมบรรดาเปี่ยมเป็นมหาในเสียรัชกาลที่4เป็น
โอ้นี่มีชื่อหมดเลย
พระราชมารดาของสามใบเถา
ตรงนี้ก็มีชื่อ
ใช่เปี่ยม นี่กันด้วย เจ้าจอมบรรดาเปี่ยมปิยวดี
งานเมนนะครับ
เปี่ยมปิยวดี
คล้ายๆถังเก็บน้ำถัง cooler น้ำ
ใช่ใช่ สมัยก่อนไม่ใช่หาง่ายนะ
สองอัน ครับ
<laughs> นึกสมัยก่อนโน้นที่ก็ทำ ต้องส่งน่าจะทำที่เมืองนอ้กนะไม่ได้ทำที่เมืองเรา
โอ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับโอเค
ถ้าด้านนั้นก็เป็นเก็บเวลาจะดูไหม
ครับได้ครับอาจารย์พาไปดูหน่อยก็ได้ครับ แล้วเขาไปไหนกันแล้ววะ
อันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจบพิพิธภัณฑ์นี้เดี๋ยวเราลงก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ฝั่งนู้นก่อน
อ๋อ
มาแล้ว
พี่จำมาแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวพี่เล็กไลฟ์ลงไลฟ์ตามไปที่ต้นโพนะ
ได้ครับ
ลงไป
อันนี้เป็นวิหารเรียกว่าวิหารอะไรครับอาจารย์
วิหารเป็นวิหารใหญ่วิหาร
วิหารใหญ่นี่อยู่ข้างๆพระอุโบสถใช่ไหมอันนี้พระอุโบสถอยู่ตรงนู้น
ใช่ และ อยู่โน้น นี่ก็เป็นที่ เก็บคัมภีร์เวลา
อ๋อ
เพราะว่า วัดมหาธาตุเป็นที่ เรียนหนังสือตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
โอ้โห
มี คัมภีร์เวลาที่เรียกเวลาผูก
ครับ
ทั้งหมดก็14ตัวจำนวนผูกประมาณ10,000 กว่าผูก
หมื่นกว่าผูก
นะเป็นหมื่นกว่าผูก ทุกผูกนี่จะถูกถ่ายรูปหมดแล้วนะ
ครับ
ถ่ายรูปแล้ว ข้อมูลอยู่ที่บนโต๊ะ
อ๋อหมายถึงว่าก็คือเอาข้อมูลที่อยู่ในใบลานเนี่ย
ถ่ายรูปแล้ว
ทำเป็นไฟล์เก็บไว้หมดแล้ว
เนี่ยครับ
อื
ใครจะต้องการข้อมูลก็ได้
ม อื
มี
ม
คืออยากจะเผยแพร่
หมื่นกว่าเลยนะครับท่าน
หมื่น14 ตู้อ่ะ
ไม่ธรรมดา
14 ตู้
ไปถึงข้างในนู้นเลยใช่ไหมครับท่าน
นี่ก็
เดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวพระอาจารย์ ผมอยากรู้เรื่อง
อะไร
เนี้ย นี่ อันเนี้ย ตู้นี้ทำไมมัน ดูไม่เหมือน
รัชกาลที่ 8ตู้รัชกาลที่8รัชกาลที่8
ครับ
อปล
อ๋อ
พระอะไรเนี่ย
เพราะอยู่ข้างหน้าและดูใหม่ที่สุด
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระราชฐานเป็น พระ
อนุสรณ์
ราชอนุสรณ์
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล
ในการพระราชพิธี
ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พุทธศาสนา
พุทธศักราช 2493
ที่จริงตู้เนี่ยมันควรจะไปคู่กับตู้โน้นสีขาว
เหรอครับ
เพราะตู้โน้นเป็นของรัชกาลที่9
อ๋อ
สีขาวนู้น
สีขาวที่อันนั้นปะที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่นู้นน่ะสีขาว
อืม
แต่ว่า พอไปเทียบกันแล้วความสวยสู้กันไม่ได้เลย
โอเคพระอาจารย์ขอบคุณมากเลยครับพระอาจารย์ครับ
ดี
ตรงนี้เป็นวิหารที่เป็นวิหารหนึ่งที่อยู่ในวัดมหาธาตุ
ใช่วิหารใหญ่ คือวิหารนี่มีหลายหลัง
ครับ
วิหารน้อยที่ลังกาก็เรียกวิหาร
ตรงนี้เรียกวิหารอะไรหลวงพ่อ
วิหารพระวิหาร
พระวิหารซึ่ง
คู่กับพระอุโบสถ
อ๋อตรงนี้มีหลวงพ่อหินอยู่คือจะบอกว่าลูกเพจที่ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาดูที่นี่เนี่ยมาเยี่ยมชมที่นี่เนี่ย
ชมได้มา
สามารถเข้ามาชมได้แล้วก็เปิดทั้งซ้ายขวาให้เข้าได้ปกติเนาะ
ได้ทุกเวลา ก็ได้
แล้วก็อุโบสถตรงนี้จะไม่ใช่วิหารนี้จะอยู่ข้างอยู่ติดกับพระอุโบสถ
พระ วิหาร ตรงข้าม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงหลวงพ่อ
ประมาณแต่เช้า 8 โมงถึง
ก็ตั้งแต่ 7-8 โมง
16:30
16:30 นะครับ 4:30 นะครับโอเค
4 ครึ่ง ก็มาก็จะได้รับ
ลูกเพจคน ครับ อ๋อมีนี้ด้วย
ที่ระลึกแจกคือที่ระลึก
อันนี้ที่พระอาจารย์บอกว่า
ทำจากเวลาที่ผูกนะ
อ๋อเอาใบลานมาบดแล้วก็มาอัดเป็น
เป็นพระแล้วก็ใช้ หลวงพ่อหินเป็น ปฏิมาเรียกอะไร เป็นรูปพระปฏิมา
เป็นรูปของพระของหลวงพ่อหิน
ใช่เป็นรูปของหินโดยตรง
โอ
เพื่อให้ทุกคนได้นำไปบูชา
เค อันนี้ฟรี
คือเทคนิคก็คือ ใครอยากได้
ครับ
ให้ขอจากหลวงพ่อหินเอง
อ๋อ
ให้มาขอจากหลวงพ่อหินเอง
ขอยังไงพระอาจารย์
ก็ตั้งจิตขอเอง
ตั้งจิตขอ
เพราะว่าไม่มีการไม่ได้จำหน่าย ไม่ได้เอา
อ๋อเหรอตรงนี้ไม่ได้จำหน่ายใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ ก็แจกฟรี
แจกฟรีไปเลย
เพราะว่าเราต้องการโปรโมทด้วย
โอเค ครับก็ลูกเพจคนไหนนะครับที่อยากจะมาชมความสวยงามแบบที่ผม พามาชมเมื่อกี้นะครับก็เชิญได้ที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ ขอบคุณพระอาจารย์มากครับขอบคุณพระอาจารย์มากครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตจบ Live นี้เท่านี้ก่อนนะฮะอันนี้เราย้ำกันอีกทีเราอยู่ในพระวิหารนะครับซึ่งจะอยู่ด้านข้างของพระอุโบสถนะครับที่เราได้พาไปเดินดูเมื่อกี้ เป็นส่วนของของโบราณที่ทางวัดเนี่ยได้เก็บเอาไว้เก็บสะสมเอาไว้นะครับมีทั้งคัมภีร์ใบลานตู้เก่าเครื่องสังคโลกเก่าๆอะไรเงี้ยครับเยอะแยะแล้วก็เข้ามาที่นี่นะครับมีพระพุทธรูปให้เราสามารถสักการะได้เยอะมากนะครับเนี่ยรอบๆเนี่ย เยอะมากมี หลายองค์ หลายรูปแบบนะครับก็หลายความเชื่อนะครับก็ขอให้ ลูกเพจที่ยังไม่เคยมาที่วัดมหาธาตุนะครับลองมาดูที่นี่ เป็นอีกหนึ่งจุดไหว้พระที่ผมยอมรับว่า ขลังมากเมื่อกี้เดินเข้าไปตรงข้างๆตรงบริเวณที่เป็นที่เก็บใบลานเนี่ยโอ้โห ขนลุกเลย ของเก่าของ ขลังลายที่ลงไว้ที่ตู้ที่อะไรที่เป็นภาพวาดอะไร ยังชัดเจนยังสวยงามอยู่เลยนะครับใครที่ อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้หรือว่าไม่เคยเห็น ภาพอะไรแบบนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบ Live นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดู Live กันต่อไปเดี๋ยววันนี้เรามี อะไรหลายๆอย่างที่ วัดมหาธาตุนี้นะครับรวมถึงการแถลงข่าวการจัดงานพิธีสมโภชพระอาราม338 ปีในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะครับเราจะมีการจำลอง วันงานจริงๆมาวางไว้ให้ ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าในวันงานจริงๆงานสมโภชเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็จะมีการแสดงด้วยยังไงเดี๋ยวตอนเย็นช่วงเย็นเนี่ยเราติดตามกัน ได้อีกครั้งนึงที่หน้าเพจอีจันนะครับตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ